บริษัท Top Professional and Development จำกัด เรามีนโยบายกล่าวไว้ว่า พัฒนาวิชาชีพอย่างมืออาชีพ โดยผู้เชี่ยวชาญวิชาชีพ มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างต่อเนื่อง บริษัท Top Professional and Development จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2549 บริหารงานโดยคุณกิตพล คิริน นโยบายเพื่อให้บริษัทเราได้รับการไว้วางใจจากลูกค้า ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา รวมไปถึงองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน วิสัยทัศน์ เรามุ่งเป็นสถาบันเชิงปฏิบัติการ ด้วยการถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์จริงในเชิงวิชาการ เพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์ ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ ทัศนคติและพฤติกรรม ให้เป็นไปตามที่องค์กรต่างๆต้องการ โดยใช้หลักจิตวิทยาอุตสาหกรรม พันธกิจ มุ่งพัฒนาทรัพยากรด้านบุคลากรอย่างเป็นระบบ ก่อให้เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในด้านความรู้ ทักษะ ทัศนคติ และพฤติกรรม โดยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ เราได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นหน่วยฝึกทดสอบอบรมด้านความปลอดภัยในการทำงาน จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน เลขทะเบียน จป 60-009 วันที่ 9 มิถุนายน 2560 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยฝึกอบรมด้านผู้ทำบัญชี จากกระทรวงพาณิชย์ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยฝึกอบรมด้านผู้สอบบัญชี ได้รับอนุญาตให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วันที่ 24 มกราคม 2556 ได้การรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2008 และได้รับ ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 จาก URS ขอบเขตการให้บริการของบริษัทเรามีดังต่อไปนี้ การให้บริการจัดฝึกอบรมทั้งภายในและภายนอก Public Training and In-House Training ด้านความปลอดภัยในการทำงาน เป็นเรื่องที่องค์กรควรให้ความสำคัญ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการขาดความรู้และประสบการณ์ เช่น หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในที่ทำงาน ทั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในที่ทำงานระดับหัวหน้างานจป.หัวหน้างาน เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในที่ทำงานระดับบริหารจป.บริหาร เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในที่ทำงาน ระดับเทคนิคจป.เทคนิค และคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน คปอ.หลักสูตรเครนปั้นจั่นทุกชนิด หลักสูตรการขับรถโฟล์คลิฟต์อย่างปลอดภัยและถูกวิธี หลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานสำหรับลูกจ้างใหม่ หลักสูตรการทำงานบนที่สูง หลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้น หลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ ด้านบริหารทรัพยากร เป็นการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารบุคลากรในองค์กรให้มีประสิทธิภาพ และเสริมทักษะการเป็นผู้นำ เช่น หลักสูตรภาวะผู้นำปัญหาและการตัดสินใจ หลักสูตรจิตวิทยาการบริหารสำหรับหัวหน้างาน หลักสูตรบทบาทหน้าที่ของหัวหน้างาน หลักสูตรแรงงานสัมพันธ์มือใหม่ หลักสูตรการจัดทำ Job Description อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องทางบัญชี ของผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีที่ได้รับอนุญาต เช่น หลักสูตรการวางระบบบัญชีให้มีประสิทธิภาพและสรรพากรยอมรับ หลักสูตรการตรวจสอบบัญชีแบบครบวงจร หลักการและกรณีศึกษาการบัญชีภาษีเงินได้ ด้านการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการสร้างทีม Walk Rally Team Building เพื่อส่งเสริมการสร้างงานและความสามัคคีภายในองค์กร อันเป็นการขับเคลื่อนพัฒนาภายในองค์กรต่อไป ที่ปรึกษาด้านทรัพยากร ด้านผลผลิต ด้าน ISO เราให้บริการให้คำปรึกษาด้านการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ศูนย์พัฒนาทรัพยากรและความปลอดภัยท๊อปโปร เป็นศูนย์ฝึกอบรมสัมมนาที่มีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย และมีความสะดวกสบายในการให้บริการ สถานที่ตั้ง 7/77 หมู่ 5 ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี 20130 แนะนำสถานที่อบรม สาขาและพื้นที่จัดอบรม ระยอง ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ปราจีนบุรี อยุธยา โคราช บริษัท Top Professional and Development จำกัด